สวัสดีครับ กลุ่มพวกผมกลุ่มสักป้าบมั้ยล่ะหึ โดยมีผู้จัดทำดังนี้นะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาคือนายกิติภูมิพายชุมรหัสเลขท้าย 603 เอกดิจิตอลมีเดียครับ ต่อมาเป็นอิสระ หัวสุวรรณรหัสเลขท้าย 620 เอกดิจิตอลมีเดียครับ ต่อมาเป็นนายกฤษธนภูมิ กิจกรกุลปิยารหัสเลขท้าย 622 เอกเกมครับ ต่อมาเป็นนายจิรวัฒน์ธีระนาวีกุล รหัสเลขท้าย 631 เอกเกมครับ และสุดท้ายคือนายพนุมาตรคงมานนท์รหัสเลขท้าย 640 เอกเกมครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำตัวอุปกรณ์ที่ใช้และตัวเกมครับ
สำหรับตัวส่งสัญญาณนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์จะประกอบไปด้วย 1. บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Nano นะครับ 2. ตัวโมดูล NRF 24L01 ซึ่งเป็น Wireless Module นะครับ 3. Capacitor 10 ไมโครฟารัด 50 โวลต์นะครับ 4. ถ่าน 9 โวลต์ 5. สวิตช์ 6. Touch Sensor ตัวที่ 1 และ 7 Touch Sensor ตัวที่ 2 นะครับ สำหรับหลักการการทำงานนะครับ เริ่มต้นด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์รับค่าจากเซนเซอร์ Touch Sensor ทั้ง 2 ตัวนะครับ ที่ติดอยู่บริเวณแขน จากนั้นนำคำสั่งมาประมวลผล และส่งข้อมูลออกไปโดย ผ่านโมดูล Wireless นะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์อื่นๆนั้น capacitor นั้นทำหน้าที่ในการกรองค่า noise ต่างๆ ที่มาจากแหล่งจ่ายนะครับ ในส่วนของถ่าน 9 โวลต์นั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายให้กับตัว Arduino Nano นะครับ โดยที่แหล่งจ่ายของเซ็นเซอร์นั้นจะมาจาก ขา 3V3 ของตัวบอร์ด Arduino Nano นะครับ และสวิตช์นั้นทำหน้าที่ในการปิดเปิด ไฟของที่มาจากถ่าน 9 โวลต์นะครับ สำหรับตัวรับสัญญาณนะครับ ฮาร์ดแวร์จะประกอบไปด้วย 1. บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Nano 2. โมดูล NRF 24L01 ซึ่งเป็น Wireless Module นะครับ 3. Capacitor 10 ไมโครฟารัด 50 โวลต์นะครับ สำหรับหลักการทำงานนะครับ เริ่มต้นด้วย ตัวโมดูล NRF 24L01 รับค่าที่ส่งมาจากตัวส่งสัญญาณ จากนั้นนำไปประมวลผลที่บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Nano และนำผลที่ได้ไปแสดงขึ้น Serial Monitor เพื่อทำการ ควบคุม สิ่งต่างๆภายในเกมนะครับ สำหรับตัว capacitor นั้นทำหน้าที่ในการกรองค่าสัญญาณ noise ที่มาจากแหล่งจ่าย สำหรับการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ติดตั้งโดยเริ่มที่บริเวณแขนขวา โดยติดตั้งให้ตัวเซ็นเซอร์นั้นอยู่บริเวณกลางแขน ต่อไปเป็นการติดตั้งบริเวณแขนซ้ายนะครับ ติดตั้งให้เซ็นเซอร์อยู่บริเวณกลางแขนเช่นเดียวกับการติดตั้งบริเวณแขนขวา ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณกับคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อติดตั้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเปิดสวิตช์ตัวส่งสัญญาณที่อยู่บริเวณหลังแขนขวา สำหรับรูปแบบการเล่นและเป้าหมายภายในเกมนะครับ สำหรับรูปแบบการเล่นนั้น เมื่อผู้เล่นทำการสวมใส่อุปกรณ์และทำท่าทางการต่อย โดยท่าทางการต่อยนั้น มีทั้งท่าทางการต่อยแย็บและการชาร์จต่อยนะครับ ซึ่งแต่ละท่าทางนั้นจะมี damage ที่ทำต่อ Enemy ในเกมนั้นที่แตกต่างกัน โดยเมื่อเราทำ damage ต่อ Enemy ภายในเกมนั้นจน Enemy เลือดหมดแล้ว ตัวเกมจะขึ้นหน้าจบเกมพร้อมทั้ง save เวลาที่ดีที่สุดของเราไว้ และผู้เล่นสามารถกลับมาเล่นเกมเพื่อทำลายสถิติเก่าของตัวเองได้ตลอดเวลา สำหรับรูปแบบการควบคุมภายในเกมนะครับ จะประกอบไปด้วย 1. การต่อยแย็บ และ 2. การชาร์จต่อยนะครับ การต่อยแย็บนั้นทำได้โดยการพุ่งหมัดไปข้างหน้าด้วยความเร็วครับ จากนั้นดึงหมัดกลับมา 2. การชาร์จต่อยนะครับ ทำได้โดยการง้างหมัดค้างไว้ จากนั้นปล่อยหมัดออกไปด้วยความเร็วครับ สำหรับประโยชน์ที่ได้จากการเล่นเกมนะครับ 1 คือการระบายความโกรธและความเครียดครับ 2 คือการได้สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากขึ้น และ 3 คือการได้ฝึกสมาธิครับ เนื่องจากตัวเรานั้นจะจดจ่ออยู่กับตัว Enemy